โอ้โหนี่ต้องไปซื้อแผ่น
เยี่ยม
uncut มาดูบ้างแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้จะออกหรือเปล่าเขาบอกให้ต้องไปดูที่ House RCA อย่างเดียว
เอาเหรอ
ใช่เพราะมันเป็นแบบว่า uncut เด็กๆดูไม่ได้
อยากดูมากเลยน้ำตาลแดง uncut เต้าเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ uncut เฉยๆเอาละครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับเราไม่มี uncut เลย
ครับ
เราเป็นแบบเต็มเต็มเต็มเหนียวเลยแบบ full option เลยกับช่วงสาวใสหน้ามอกับผู้ชายหน้าหล่อครับ
Let's go, let's go.
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับมาสู่ในช่วงของสาวใสหน้ามอครับผมวันนี้ฮะผมอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนั่นเองนะครับต้องขอบอกเลยครับว่าที่นี่ครับขึ้นชื่อนะครับผมในเรื่องของการเรียนการสอนครับและที่สำคัญครับ วันนี้ฮะเรามาเจอกับสาวใสที่นี่เนี่ยนะครับผมก็บอกว่าน้องๆเนี่ยนะครับเป็นสาวใสแถมน่ารักอีกด้วยครับถ้าอยากจะเจอกับพวกเธอแล้วไปเจอกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้ฮะเดี๋ยวน้องเชอรี่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อเชอรี่นะคะ มาจากสถาบันเทคโนโลยีจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ เรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์ปี 3 ค่ะ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
21 ค่ะ
ครับส่วนสูงอะครับ
ประมาณ 160 ค่ะ
น้ำหนักล่ะครับ
<laughs> 45 ค่ะ
ครับผมรอบเอวล่ะครับจะไปถามทำไมเราล้อเล่นมา
รอบเอว
ตอนนี้เรียนอยู่คณะ
<laughs> วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์นะครับทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ครับ
หนูเรียนวิทยาศาสตร์แล้วเอกเคมี คือเมื่อตอนมปลายเรียนแล้วแบบชอบเคมีอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างรอบตัวเป็นเคมีหมด
อ๋อพี่ก็ชอบเรียนเคมีครับพี่ทำบ่อยมากเลยนะฮะเอาเทียนไปลนคางนะฮะแล้วก็ได้น้ำมันเคมีอ๋อน้ำมันพายออกมาสะบัดใสสะบัดใสจะบ้าเหรอแล้วอยากจะทำงานอะไรในอนาคตครับ
ค่ะ น้ำมันพายใช่ไหมคะ จริงๆอยากจะเปิดแบบว่าร้านเค้กร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยความใฝ่ฝันไปถึงไหนแล้วได้ไปเรียนกาแฟไหมได้
ยังเลยค่ะ
จะได้เอาเคมีเนี่ยใส่ลงไปในกาแฟหยดหยดหยดทำให้คนติดใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็ดีนะคะ
นะครับร้านอยู่ไหนบอกด้วยนะครับจะได้ให้คนอื่นเขาไม่ต้องไปกันนะครับ
<laughs>
เคยมีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็เป็นดรัมเมเยอร์ของภาคเคมีของคณะ
ครับ
แล้วก็มีถือป้ายของภาคบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วมีผลงานด้านการแสดงข้างนอกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะก็อยู่แต่ในมหาวิทยาลัยเนาะ
ค่ะ
แล้วต้นแบบในการใช้ชีวิตของเราจริงๆแล้วคือใครครับ
คุณแม่ค่ะคุณแม่เป็นครูแล้วก็อาจจะโหดบ้างนิดหน่อยแต่ก็แบบว่ามีมุมใจดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าสู่คำถามเลยดีกว่าครับผมอ้าวมามีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
ประมาณ4ละกันค่ะ
สี่ละกันสี่ละกันนี่ไม่เอาบอกต่อเอาแบบไม่ต้องต่อแล้วบอกเลย
<laughs> จริงๆก็3ที่แบบว่าจริงๆอะไรเงี้ย 3
จริง จริงจริงจังๆสามแต่อีกสองคนนั้นตอนนั้น
ใช่ ตอนเด็ก
ตอนเด็กๆอนุบาลโอเคไม่นับสามคน แฟนคนแรกคบมากี่ปีครับ
6 ปีค่ะ
6 ปีแล้วคนที่2นะครับ
2 ปี
คนที่3นะครับ
3 เดือน
3 เดือนยังคบอยู่ในปัจจุบันนะครับผมแล้วรู้สึกยังไงกับรักครั้งแรก
ค่ะค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะแต่จริงๆแล้วโดนบอกเลิกด้วย2 ครั้งแล้วก็กลับมาคบกัน
เขาโตกว่าเราหรือว่าเขาอ่อนกว่าเรา
เขาใช่เขาโตกว่าปีหนึ่ง
แล้วแฟนทั้ง3คนโตกว่าเราหมดเลยไหมครับ
ไม่ค่ะคนที่สองนี่เท่ากันอายุเท่ากัน
แต่คนที่3โตกว่า
ค่ะ
แสดงว่าลักษณะเป็นคนที่ชอบผู้ชายอายุมากกว่า
ดูจากลักษณะนิสัยเขามากกว่าไม่เกี่ยวว่าจะอ่อนกว่าแก่กว่าหรืออายุเท่ากันอะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วลักษณะนิสัยต้องเป็นยังไงครับสำหรับคนที่จะเข้ามาจีบน้องเชอรี่ของเรา
<chuckles> จริงๆแล้วชอบคนตามใจ
ชอบผู้ชายที่ตามใจแต่
ใช่แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะ
ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพ่อบุญทุ่มทั้งหลายมักจะเจ้าชู้นะรับได้ไหมกับผู้ชายเจ้าชู้
ใช่ ไม่ได้ห้ามเจ้าชู้ไม่ชอบเลยผู้ชายเจ้าชู้
แล้วผู้ชายที่จะมาเป็นแฟนเชอรี่ได้เนี่ยจะต้องอยู่กับเชอรี่เนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ไม่เกี่ยวอยู่เท่าไหร่ก็ได้
คือถ้าเกิดเขาจะไปอยู่กับเพื่อนได้ไหม
คือว่าง ได้แต่แบบอย่ามากเกินอะไรเงี้ยก็มีเวลาให้บ้าง
อาทิตย์หนึ่งต้องเจอหน้ากี่ครั้ง
ก็เจอทุกวันก็ดีนะ
แล้วต้องโทรคุยทุกๆวันไหม
อ้าวเป็นแฟนกันก็ต้องคุยทุกวันดิ <chuckles>
แล้วเราเป็นคนจิกแฟนไหม
ไม่แน่ใจนะ
อยู่ไหนทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยัง
ก็เวลาโทรไปก็อาจจะถามว่าอยู่ไหนทำอะไรอะไรอย่างงี้
แล้วบอกอ๋อยังไม่ว่างอะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวโทรไปใหม่แล้ววางหูใส่เราอย่างเงี้ยจะโกรธไหม
ไม่โกรธแล้วพอโทรมาใหม่
แล้วไม่โทรมาแล้วไม่โทรไปเลย
ก็โทรตาม <chuckles>
แล้วจะงอนไหมจะงอนใส่ไหม
ก็ต้องถามว่าเออตะกี้ไม่ว่างทำอะไรอะไรอย่างงี้ฟังเหตุผล
แล้วถ้าเกิดแฟนเนี่ยฮะจะมาง้อเชอรี่มีวิธีการง้อเชอรี่วิธีไหนที่ง่ายที่สุดจะทำให้เชอรี่หายโกรธได้เร็วที่สุด
ไม่มีมั้ง
จริงเหรอ
จริง
ง้อไม่ได้เลยเหรอ
ก็ง้อคือต้องงอเยอะๆอะคืองอนิดเดียวนี่ก็แบบยังไม่หายงอนสมมุติว่าทำผิดในเรื่องนั้นก็มาพูดแบบขอโทษแบบว่าจะไม่ทำอีกอะไรอย่างงี้
แล้วถ้าเกิดมันทำอีกอะ
ตาย <laughs> ก็เลยไม่มีใครพูดไงว่าจะไม่ทำอีก
แล้วปกติเนี่ยเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวที่ไหน
ส่วนมากก็ไปพารากอนอะไรอย่างเงี้ยสยามเพราะว่าตรงนั้นก็เยอะดีอะแบบครบทุกอย่าง
มีผู้ชายเยอะดีให้เรามองเยอะดี
ไม่ใช่ แต่ว่าครบทุกอย่างจะดูหนังจะร้องคาราโอเกะจะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นก็มีหมด
แล้วเราปกติเราเป็นคนชอบดูหนังสไตล์ไหนครับ
จริงๆชอบดูหนังผีนะแต่ก็กลัวผี
สาวๆมักจะเป็นแบบนี้แหละครับชอบดูหนังผีแต่ก็กลัวผีเพราะเวลากรี๊ดเนี่ยจะได้ซบอกผู้ชายของเราได้
<chuckles> ไม่เคยซบเลย
อ๋อเหรอแล้วแสดงว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกเลย
ใช่ไม่ค่อยโรแมนติก
เป็นคนตรงๆแล้วคิดว่าการคบกันเนี่ยนะต้องบอกรักกันทุกวันจำเป็นไหม
นิดหน่อย ไม่จำเป็นอะไม่ต้องบอกทุกวันก็ได้แต่ให้มีบ้าง
สมมุติว่าพี่เป็นหนุ่มคนหนึ่งชอบเชอรี่มากเพราะเชอรี่เป็นคนสวยมากนะครับจะเข้ามาขอเบอร์เชอรี่เนี่ยจะทำยังไงถึงจะได้เบอร์เชอรี่มา
แต่ปกติเขาก็มาเจอเข้ามาขอเบอร์อย่างนั้นนะ
แล้วให้ไหม
ก็ต้องดูหน้าตานิดนึง
หน้าตาต้องเป็นแบบไหน
ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรอย่างนี้
แล้วสเปคผู้ชายของเรา
ชอบขาวตี๋
ขาวตี๋จมูกต้องโด่งไหม
ไม่จำเป็น
รวยไหม
ไม่จำเป็น
ขาวตี๋เป็นพอ
ค่ะ
โนะฮะดูสะอาดสะอ้าน
อ่าใช่
นะครับแต่งตัวล่ะแต่งตัวการสไตล์การแต่งตัว
ก็ไม่ต้องเป็นคนแต่งตัวมากมายอะไรก็แบบแต่งให้พอดูดีก็พอแล้ว
และคำพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจที่สุดถ้าออกจากปากผู้ชาย
จริงๆพูดว่าเบื่อก็เสียใจแล้วนะ
ห้ามพูดเด็ดขาดนะฮะผู้ชายครับกับคำพูดไอ้คำว่าเบื่อเนี่ยเพราะมันจะทำให้บั่นทอนจิตใจ
<chuckles> ถูกถูกถูก
ใช่ไหมโอเคเอาละครับตอนนี้ครับมาถึงช่วงท้ายแล้วฝากอะไรถึงหนุ่มๆชาว Dude Sweet หน่อยครับ
ผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไม่มีคนไหนที่ไม่เจ้าชู้หรอกมีแต่เจ้าชู้มากกับเจ้าชู้น้อยแค่นั้นแหละ
ถูกต้องผู้ชายไม่เจ้าชู้เปรียบเสมือนงูไม่มีพิษนี่ใช่ไหมก็ตอนนี้ก็ให้ผู้ชายเนี่ยเจ้าชู้น้อยลงหน่อยละกันนะครับผมแล้วผู้หญิงล่ะเจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่นะ ผู้หญิงรักเดียวใจเดียวตลอด <chuckles>
เข้าข้างผู้หญิงไปอยู่กับมูลนิธิส่งเสริมเพื่อช่วยผู้หญิงเลยผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะบอกเลิกพี่เต็มๆเลยเพราะ
เพราะว่าพี่เจ้าชู้แล้วดิ
บอกว่าไงผู้ชายไม่เจ้าชู้เปรียบเสมือนงูไม่มีพิษ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเชอรี่มากเลยนะครับขอบคุณนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเรากลับไปที่สตูดิโอกันก่อนดีกว่าครับพี่เพชรจ้ารอเราอยู่นะครับ
Yeah, man.
โอ้โห ถามจริงๆเวลาจะไปสัมภาษณ์สาวๆนักศึกษาเนี่ยนะคุณเตรียมตัวอะไรไงเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ อ๋อเริ่มต้นเนี่ยตอนก่อนนอนเนี่ยผมต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดีเลย
อ่า ทำยังไง
ทาครีมบำรุงหน้าเพราะเวลาไปแล้วเนี่ยจะได้หน้าใสๆไม่งั้นไอ้หนุ่มแถวนั้นมันเอาไปกินหมด
อืม
อย่างที่สองที่ต้องเตรียมตัวเลย
มีอะไรบ้างครับ
ก็หูดำๆของผมเนี่ยแหละครับที่เตรียมไป
<laughs> เคยได้บ้างไหมเคยได้บ้างไหม
ได้อะไร
ได้พินได้เบอร์อะไร
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
ผมไม่เคยขอพินไม่เคยขอเบอร์ขอแต่ที่อยู่อย่างเดียวไปถึงบ้านเลย
อุบาท เอาล่ะใครที่อยากรู้นะครับว่าทุกๆสัปดาห์เรามีสาวๆน่ารักขนาดไหนนะครับก็สามารถติดตามได้ในรายการของเรานะ
ครับ ใช่แล้วนะครับผมแต่วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับผมเสน่ห์ง่ายๆที่ดูดีกับลีโอเบียครับ
วันนี้หมดเวลาพี่เพชรจ้าแล้วก็พี่ฮิมแล้วนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะทุกวันอังคาร6 โมงเย็นวันนี้ไปละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์